บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด คือว่าสบายดีทุกท่าน เอฟซี หนาวพี่น้อง หนาว หนาว เนอะ ขุดจิ้งหรีดเอฟซีนะ โอ้ย ปิดฮู เริ่มปิดฮูเลยพี่น้อง รอดไม่รอดผม สองตัวหรือเปล่านี่ ไม่ สองตัวหรือเปล่า โอ้ เฮ้ย เกือบเปื่อย หายเฉย ไหนบ่เว้ย อ้าว หนึ่งตัว เอฟซี หนึ่งตัว หายตัวหนึ่ง หนึ่งตัว หนาวแฮงพี่น้อง หนาวแฮง นี่คือกุดจี่พี่น้อง ขี้ควายเยอะ ขี้ควายนักฤทธิ์เหลือเกิน เดี๋ยวล่ะ เว้ย นักฤทธิ์เหลือเกิน นี่อยู่เหรอ บ่มีซ้ำ เฮ้ย เหม็นนะ บ่มี ถ้ามีเอาคือเก่านะครับผม เหม็นก็เอาคือเก่าแหละ กุดจี่ขี้ควาย แต่มันไม่มีให้นะ เอ๊ะ ขี้ควาย ขี้ควาย กินยังไงเนี่ย กินยังไงเนี่ย กินได้จังใดเนี่ย มา กินให้เบิ่งนะครับผม แต่ปัญหาคือบ่มีเลยนี่ เอ้า ใส่มาแล้ว เอ้า นี่กุดจี่ตัวเดียวก็รอ นี่ โอ้ กินแห้งตัว โอเค หนึ่งตัว เฮ้ย เรียกเขาหล่อ ตัวเดียวเขาหล่อนะครับผม FC กุจีตัวเดียวเขาหล่อ มา FC ไล่ล่าจิ้งหรีดต่อนะครับผม นี่ในใช่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สองก็ยัง สองยัง สองรัง จะเราไม่รู้ มา สับขาหลอกตอนนี้ มา หนึ่งตัว FC จิ้งหรีดจ้า จิ้งหรีดจ้า หนึ่งตัวจ้า ไปคั่วกินเลยจ้ะ กินสิเขาแซ่บๆ ครับผม แต่ว่าขุดหายากๆ สอง ไปเลย โอ้ โอ้ ลึกเลย เนี่ย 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 สามจ้า สามตัวนะจ๊ะ สามตัวนะจ๊ะ ลองดูไอ้กุจี กุจีดู โอ้ แห้งเกินแล้ว FC แห้งเกิน หนีหมดแล้วนะครับผม FC นะ มีทุกตัว อุจจาระแห้งหมดแล้วนะ ผมก็เลยไม่มีกุจี ไปต่อนะผม นี่สดใหม่อยู่ ลองดู ลองดูมันจะมีหรือเปล่า เออ น่าจะไม่รุ่งเลย กุจีน่าจะไม่รุ่งหรอกนะครับ มันจะมีทุกตัวเลย หากุจิ้งหรีดดีกว่า ตัวนี้รังเบลอพี่ น่าจะสองตัวนะครับผม น่าจะสองตัวชัวร์ สองตัวสามตัว <coughs> สองตัวนี้ด้วยนี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง กะว่านะ ทำไมมันวิ่งเข้าหากัน <coughs> มา หนึ่งตัวสิ หนึ่งตัว เอ ออกมา หนึ่งตัว ครับผม หากินยากนะ หนึ่งตัวแล้ว ผ่านไป เฮ้ย นี่เป็นตัวที่สอง พอรังมัน พอกองดินกองใหญ่นะ ให้มีสองตัวแหละ สองตัวนี้ด้วย สองตัว เจ๋วเลย เฮ้ย ดื้ออีก นี่ สองตัวครับ สองตัว นี่ เดี๋ยว เฮ้ย มีเหรอ เอ้ย สามตัว โอ้ สามตัวไอ้สิ นี่ เออ เจ๋ว ไหวอยู่อ่ะ นี่หนึ่งตัว โอ้ เยอะ นี่จะออกยังไม่รู้นะครับผม น่ายังไม่ออกเลย อ่ะ ลองดู ออก ลองดู <coughs> ลองดูก่อน อ่ะ ยัง โอ้ ไส้เดือนนี่หว่า แต่ไส้เดือนนึกว่า อันนี้ ยัง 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 โอ้ หอบเลย หอบเลย ว้าย โอ้ย อู้ย ถึกโตซ้ำ เอฟซีนะ เสียโฉมเลยครับผมนี่ โอเคครับผม เอาจาก คุณยายบอกว่าอยากกิน อยากกินจิ้งหรีดนะ ผมก็จัดให้ครับ เอฟซีนะ เดี๋ยวจะ 20-30 ตัวก็โอเคแล้ว ได้แล้ว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ ผมรอครับ สวัสดีครับ